แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
ก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับ ที่ให้ไว้ก็จะเป็นโซนนะพวกนี้นะ ในโซนแรกนะตอนเช้านะครับ จุดนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะเข้าเทรดไม่ทันนะ เพราะว่าผมลงคลิปไปเนี่ย กราฟก็ดีดจากโซน demand นี้ขึ้นไปเลยนะครับ โซนเนี้ยผมตีไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแล้วนะฮะผมยังใช้โซนเดิมนะถ้าเฝ้าระวังไว้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะครับ น่าจะได้ของกันไปนะตรงนี้ อ่าดีดขึ้นไปค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็โซน sell นะครับของผมนะ supply นะครับตรงนี้ช่วง เก้าสิบสี่ นะครับ สังเกตว่ากราฟเข้ามาในโซนแล้วไม่ได้มี confirm อะไรนะครับเบรกขึ้นไปเลยนะฮะตรงนี้ก็ใช้จังหวะในการ break retest นะฮะผมพูดไว้เสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าโซนแรกถูกทำลายนะครับ เราต้องลุ้น retest แล้วก็ follow ขึ้นไปต่อนะครับไปหาโซนถัดไปนะฮะอ่าพอขึ้นมาโซนถัดไปแล้วนะฮะตรงนี้ผมก็ได้แจ้งเตือนใน Telegram นะ ผมได้ order sell มานะครับร่วงมา เจ็ดร้อยกว่าจุดเลยนะครับ ก่อนที่กราฟราคาจะเบรกขึ้นไปอ่าแล้วก็เป้าหมายต่อไปก็จะเป็นอ่าช่วง สามศูนย์สามแปด นะครับโซนนี้ผมแพ้นะ เพราะว่ากราฟราคา confirm แล้วแต่ว่าไม่ได้ลงมานะฮะกราฟเบรกขึ้นไปต่อ ก็เหมือนเดิมนะครับเบรกแล้วก็ retest นะฮะตรงนี้ก็จะมา retest demand นะครับ ก็เป็นโซนโซนเดิมนะครับ สามแปดถึงสี่หก นะฮะกราฟก็ขึ้นไปต่อนะตรงนี้โซน sell นี้ก็หวังว่าหลายท่านจะเจอจะเห็นนะ แต่ว่าผมไม่ได้แจ้งเข้าไปนะครับ แต่ว่าผมตีโซนไว้ตั้งแต่คลิปในตอนเช้าเนาะอ่าช่วง เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบเจ็ด นะฮะผมบอกว่าถ้าเกิดว่ากราฟกวาด liquidity สอง high นี้ขึ้นไปแล้วนะฮะก็มีโอกาสที่จะไปหาจังหวะ sell ที่โซนด้านบนได้นะครับ ตอนนี้กราฟก็กลับขึ้นไปแล้วนะครับ sell ลงมาได้ระยะหนึ่งนะครับ จากโซนนี้นะครับ โซน เจ็ดสิบสอง นะครับประมาณ หกเก้าเจ็ดศูนย์ ถึง สี่หก นะฮะ ประมาณนี้เลย ก็จบไปนะครับสำหรับแผนของเมื่อวานเนาะ ถ้าเกิดว่าเรามีแผนนะครับ ตีโซนไว้ เรามีหน้าที่หา confirm เมื่อกราฟมาถึงแค่นั้นเองนะครับ ถ้ากราฟเข้าโซนที่ผมให้ไว้นะครับ เราก็รอ confirm อาจจะเป็น confirm แท่งเทียนหรือ confirm การ break trend line หรือ confirm pattern นะฮะ ถ้าเกิดว่ามี confirm เราก็เทรดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า confirm แล้วกราฟขึ้นไปต่อเราแพ้นะครับ พอเราแพ้เสร็จแล้วเราก็ต้องวางแผนต่อไปนะครับ ว่าเราจะเทรดยังไงต่อนะครับ ก็คือถ้าเกิดเขาเบรกแล้วเนี่ย แสดงว่าเขาจะ ไปหาเป้าหมายต่อไปนะครับ ผมจะเข้าใจแบบนั้นเลยนะ ผมก็จะ follow ไปนะครับ จนกว่าจะถึงเป้าหมายต่อไปนะฮะ ตอนนี้นะครับกราฟล่าสุดนะขึ้นมา test supply เอช หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคา สามศูนย์เก้าห้า นะครับ ถึง สามหนึ่งสามหก นะ อันนี้ ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือ สี่พัน จุดเลยนะ เดี๋ยวจะ refine เข้าไปใน time frame ที่เล็กกว่านี้นะครับว่าตรงนี้สามารถแบ่งได้ประมาณสักสองโซนหรือเปล่านะครับ อ่ามีตรงนี้หนึ่งโซน จะเป็น เก้าสิบห้าถึงหนึ่งสอง นะฮะ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด อันนี้ก็ถือว่ากว้างนะ แต่ว่าต้องเข้าใจว่าอันนี้อยู่ time frame อ่า time frame สิบห้า นาทีนะครับ เราอาจจะไปเข้าเทรดที่ time frame ที่เล็กกว่านี้นะฮะ สำหรับ time frame ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้อ่าถ้าเรามองโครงสร้างนะครับ mark จาก high นี้นะฮะ กราฟยังไม่สามารถทำ high สูงขึ้นไปได้นะครับ ตอนนี้กำลังกลับลงมานะ เราก็มีหน้าที่หาโซนแนวรับไว้รอนะครับ แนวรับแรกนะครับจะอยู่ที่ สามศูนย์หกสาม ถึง สามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะฮะ ผมจะรอตรงนี้ ถ้ากราฟลงมานะ ถ้ากราฟลงมา ผมจะรอ confirm ที่จุดนี้นะ ตรงนี้เป็น demand ของ time frame ห้า นาทีนะประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟลงมา หาแซงกับตัวภายในนี้นะฮะ แล้วก็ buy ขึ้นไปนะ เป้าหมายก็อาจจะมองไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบที่ลงมาก็ได้นะครับ แล้วเป้าหมายต่อไปก็ค่อยมองที่ high เดิมนะฮะ ถ้าเกิดว่ากราฟหลุดโซนนี้ลงไปนะครับ มีโซนไหนที่รอรับไว้บ้างนะครับ ก็น่าจะเป็นโซนเดิมโซนนี้นะฮะ อีกหนึ่งโซน สี่สองถึงห้าสี่นะครับ ถ้าลงมานะครับรอ confirm ถ้าหลุดหกสามมาได้เนี่ยอาจจะหาจังหวะในการ follow sell ลงมานะครับถึงห้าสี่ได้นะอันนี้คือเป้าหมายเขาอาจจะลงมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น demand ด้วยแล้วก็ คิว เอ็ม ด้วยนะครับตรงนี้นะ ช่วงสามศูนย์ห้าสี่นะครับ แต่เบื้องต้นนะครับตอนนี้ก็ต้องรอให้เขาหลุดตรงนี้ก่อนนะฮะตรงนี้นะฮะถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อกลับขึ้นมาได้เนี่ย ก็มีโอกาสนะที่เขาจะ ขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาร่วงลงมานะครับ เป้าหมายนะครับเราสามารถหาจังหวะในการ follow sell ลงมาได้นะครับแต่ถ้ามีแรงซื้อขึ้นมาเนี่ยมีโครงสร้างขึ้นเนี่ยในอาจจะเป็น time frame หนึ่งนาทีนะครับมีโครงสร้างขึ้นจาก trend line ชุดนี้นะ อาจจะ follow buy ต่อขึ้นไปเลยนะครับ กราฟก็อาจจะขึ้นไปทำ new high ได้ประมาณนี้นะฮะ โอเคถ้ากราฟเข้ามาในโซนนี้เราก็ยังหา confirm sell ได้อยู่นะช่วงเก้าห้าถึงหนึ่งสองนะครับ มันจะมีโซน อ่าช่วงนี้นะฮะอ่าตรงนี้ถึงแล้วนะผมเอาออกดีกว่า โอเคมีโซนต่อไปที่สามหนึ่งศูนย์สี่ถึงสามหนึ่งหนึ่งสองนะครับอันนี้หนึ่งโซน ถ้าเกิดว่าชุดนี้นะครับกราฟยก low break high ขึ้นไปเรื่อยผมก็จะ follow buy ขึ้นไปนะครับหา สามหนึ่งศูนย์สี่นะครับถ้าหลุด low เนี่ยผม follow sell ลงมาก่อน มองเป้าหมายที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ลงมาเจ็ดสิบเอ็ดแล้วผมจะรอ confirm เพื่อที่จะ follow buy ต่อนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแผนเทรดในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะวาดกราฟแล้วก็ไปอัปเดตให้ในกลุ่ม Telegram นะครับก็สำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ